อย.สหรัฐหรือว่า FDA ได้อนุมัติการใช้งานวัคซีนโควิดชนิด mRNA ก็คือ Pfizer BioNTech มีประสิทธิภาพในการต้านโควิด 91% อนุมัติใช้เต็มรูปแบบก่อนหน้านี้เราทราบกันดีครับวัคซีนทุกชนิดทั่วโลก อนุมัติการใช้งานจากองค์การอนามัยโลกแบบฉุกเฉิน ล่าสุดอย.สหรัฐบอกไฟเซอร์เอาไปเลย อนุมัติการใช้งานเต็มรูปแบบไม่ใช่ฉุกเฉินแล้ว เขาบอกว่าประสิทธิภาพในการต้านโควิดอยู่ที่ 91% ตัวเลขนี้ลดลงจากเดิม จากข้อมูลครั้งก่อนเล็กน้อย คราวก่อนประสิทธิภาพของไฟเซอร์อยู่ที่ 95% ครับ เมื่อตอนเดือนธันวาคมปี 2020 นี่ถือว่าเป็นวัคซีนโควิดตัวแรกที่สหรัฐอนุมัติให้ใช้เต็มรูปแบบเต็มรูปแบบคือใช้กับใครได้บ้าง ใช้กับคนอายุ 16 ปีขึ้นไป ส่วนกลุ่มคนที่อายุ 12-15 ปี และการใช้วัคซีนเข็มที่ 3 ยังอยู่แบบกรณีฉุกเฉินครับ การอนุมัตินี้ใช้เวลาไม่ถึง 4 เดือนนับตั้งแต่ไฟเซอร์ยื่นเรื่องขออนุมัตินะครับนี่เป็นการพิจารณาและขออนุมัติการใช้วัคซีนที่เร็วที่สุดของอย.สหรัฐในรอบ100 ปีเลยนะฮะ ประธานาธิบดีโจไบเดนออกมาทวีตข้อความบอกว่า ถ้าคุณยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็ถึงเวลาแล้ว Now is the time ผมสรุปใจความสั้นๆแล้วกันนะครับทีนี้คุณผู้ชมครับ เรื่องของอย.สหรัฐออกมา อนุมัติในครั้งนี้เนี่ยแน่นอนฮะว่า พวกเขาเชื่อว่าการอนุมัติครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ช่วยขจัดคำกล่าวที่บอกว่าวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งทดลอง เพราะว่ามีบุคคลหลายๆบุคคลนะครับบอกว่า พวกเขาเนี่ยยินดีที่จะไปฉีดวัคซีนมากขึ้นถ้าเกิดว่าได้รับการอนุมัติเต็มรูปแบบนี่คือที่สหรัฐอเมริกา กลับมาที่บ้านเราครับพอมีข่าวนี้ออกมาคนก็จดจ้องเลยฮะว่าหุ้ย การที่อนุมัติเต็มรูปแบบของอย.สหรัฐหมายความว่าเอกชนดีลได้ เอกชนซื้อเองได้ไม่ต้องผ่านหน่วยงานรัฐ แล้วมันจะส่งผลกับประเทศไทยไหมประเทศไทยของเราจะได้อานิสงส์จากตรงนี้ไหมอย.ไทยจะอิงตามอย.สหรัฐหรือเปล่า ไปดูอย.ไทยครับ คุณหมอไพศาลดั่นคุ้มครับเลขาธิการอย.ก็ได้แถลงเรื่องนี้ครับบอกว่าปัจจุบันเนี่ยอย.ยังขึ้นทะเบียนวัคซีนไฟเซอร์ เป็นการอนุมัติใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อ 24 มิถุนายน ตอนนี้อย.ยินดี เชิญชวน ขอให้ไฟเซอร์ประเทศไทยมายื่นข้อมูลเพิ่มเติมทั้งเรื่องคุณภาพความปลอดภัยประสิทธิผล ใช้เวลาพิจารณาไม่เกิน 30 วันอย.บอกแบบนี้ ต่อให้คุณจะมีข้อมูลกี่หมื่นหน้า มาเลยฮะเดี๋ยวอย.ใช้เวลาไม่เกิน 30 วันพิจารณา เมื่ออย.อนุมัติให้ขึ้นทะเบียนวัคซีนได้ตามปกติ จะทำให้การซื้อขายวัคซีนสามารถติดต่อซื้อขายกับบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดได้โดยตรงเหมือนวัคซีนอื่นๆทั่วไปเช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ทีนี้ฮะ เราอาจจะมีวัคซีนไฟเซอร์หลั่งไหลเข้ามาในประเทศเพิ่มมากขึ้น ส่วนการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กอายุ 16 ปีขึ้นไป ที่ทางสหรัฐเขาอนุมัติให้การรับรองเต็มรูปแบบ แต่ในประเทศไทยเนี่ย การใช้ในเด็ก แหมคือเรายังไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นทางอย.ก็บอกเหมือนเดิมฮะบอกว่าก็ให้ไฟเซอร์เนี่ยเอาข้อมูลมายื่นเพิ่มเติมในกลุ่มเด็กอายุ 16 ปีขึ้นไปก็จะสามารถรับรองให้ใช้ได้นะครับนี่คือเรื่องของไฟเซอร์